อยากจะบอกคุณผู้ชมว่า ภัยพิบัติก็เกิดขึ้นเรื่อยๆตามที่คำนายไว้ ตอนนี้ อินโดนีเซีย อินโดนีเซียก็น้ำท่วมในเมืองจาการ์ตาและทั้งเมืองเลย แล้วก็เกิดพายุ เกิดการยกตัว ของคลื่น สูงมากเหมือนอย่างที่บริสเบน หรือที่ควีนสแลนด์หลายที่แม้กระทั่งตอนเหนือของนิวเซาท์เวลส์ ตอนนี้กำลังเผชิญอยู่ แล้วกำลังจะ landfall ขึ้นบก เหมือนที่ผมทำนายว่าจะเกิด พายุแล้วก็เกิดสึนามิที่อเมริกา ไฟไหม้ ก็เกิดขึ้น ฉะนั้นตอนนี้มันกำลังขยับตัว เป็นไซโคลนขึ้นมาผ่าน ออสเตรเลียผ่านอินโดนีเซียแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทย ฉะนั้น ภัยพิบัติจะเกิดขึ้นที่ จังหวัดภาคใต้เกือบทุกจังหวัด โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ใกล้ ที่เคยเกิดเรื่องของคลื่นยักษ์สึนามิ ก็ต้องเตือนไว้ก่อนเนาะ เคยทำนายไว้ว่าจะเกิดขึ้น นะครับภายในเดือนกุมภาพันธ์มันก็เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้หลายๆที่ ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยแต่ บางครั้งถ้าช้าเร็ว ก็อยากให้มันไม่เกิดแต่ถ้ามันเกิดก็ต้อง ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ บางครั้งเนี่ยการยกตัวของพายุอย่างไซโคลนแอลเฟรด ที่ออสเตรเลียณวันนี้แล้วก็ที่กรุงจาการ์ตาในอินโดนีเซีย อินโดนีเซียมีก็จะต้องโดนอีกเยอะเลยนะครับเพราะว่าเราอยู่ใกล้ เหมือนแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นภูเขาไฟระเบิดแผ่นดินไหวไฟไหม้ป่าที่อินโดนีเซียอินโดนีเซียก็ไปมีผลกระทบกับสิงคโปร์หาดใหญ่สงขลา สิบสี่จังหวัดภาคใต้ถ้าจำไม่ผิดสิบสี่หรือสิบสองจังหวัดภาคใต้ผมจำไม่ได้เนาะต้องขออภัยด้วยถ้าพูดผิด เขาเรียกว่าจังหวัดภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรหลังสวนลงมาเลยนะครับ ก็ จนถึงใต้สุดของประเทศไทย ฉะนั้นภัยพิบัติ กำลังคลืบคลานมา จริงๆแล้วดาวโพเพทัสมาบอกว่า เร็วที่สุดตั้งแต่วันนี้เนาะแต่จริงๆแล้วเลขสิบเก้ามันมาแรงเลขเก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า ยี่สิบเก้ามันมาแรงมากในเดือนนี้ ฉะนั้นก็เตือนภัยเรื่องภัยพิบัติ คุณผู้ชมนะครับว่าบางครั้งเนี่ยอย่างพายุเนี่ยไซโคลนเข้ามามันยกตัวทีสิบหกเมตรยี่สิบเมตร มันพาน้ำมาณวันนี้เนี่ยปริมาณปริมาณของน้ำหรือว่าที่อยู่ในริมแม่น้ำต่างๆ